สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นค่ะ EP 3 ต้มกะทิใบเหลียงกุ้ง ส่วนประกอบใบเหลียง กุ้ง กระเทียมหอมแดง กะปิ กะทิ เตรียมหม้อนะคะ ใส่กะทิค่ะ เปิดเตา ใส่หอมแดงกระเทียมทุบพอแหลก กะปิ เกลือ คนให้กะปิละลายนะคะ ใส่กุ้งค่ะ คนเบาๆ ให้กุ้งเริ่มสุกนะคะ ใส่ใบเหลียงค่ะ คนให้สุกทั่วกันนะคะ สุกแล้วปิดเตาค่ะ ทาดา หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ